ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินกะจะพามาตามเลขธูปของน้องเบลนะคะน้องเบลจะจุดธูปออกมาเป็นตัวใดนะคะใกล้สิฮอดมื้อเลขออกแล้วก็สิพามาตามไปพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่อง ทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อ
ที่เขาเจ้าถือคือว่าให้มาตัวหนึ่งเพิ่นสิคิดไปเลยว่าสิกลับหัวสิกลับกลับทางกลับหลังกลับหัวกลับหน้าจังซี้นะครับ เพิ่นก็เลยถือ
ค่ะ
ถือดูอยู่นี่ที่อันเขาเจ้าเอาอันปู่ย่ามาถวายก็นี่ล่ะญ้อนถูกเลขถูกหวยถูกเบอร์
อ๋อ เพิ่นเพิ่นมีโชคมีลาภนำตลอดเลยครับ
แม่นมีโชคมีลาภคือเพิ่นบนไว้นำ
อืมครับ
เพิ่นบนไว้ก็เพิ่นได้เอามาถวายให้
ค่ะ
ตอนนี้ก็รอเลขถูกเด้อพี่น้องครับ
ครับ
ขอลอตเตอรี่โชว์อีกแน่น้องเบลครับ ครับเอา
ตัวใดละมาแล้ว
จับจับไปให้ก็ได้ครับ
ตัวใดเนาะเก้าโอ้หกเก้า
ห้าศูนย์ศูนย์สี่หกเก้านี่แหละครับ
คือเห็นคือหัวสองกันเนาะ
ห้าศูนย์ศูนย์สี่หกเก้าครับ นี่แหละครับน้องเบลซื้อแล้วฝันดีครับ
ครับ
เลขทูป
แต่ว่าก็ย้ำอันโตอันที่ฝันต่องวดน่ะเนาะสิบเก้าน่ะ ที่บอกที่เพิ่นมาเฮ็ดต่องวดน่ะ
โอ้ฝันตองวด
ครับ ที่บอกต่องวดก็อย่าลืมนำสิบเก้า
สิบเก้าที่ครับ
แม่น
โอ้อย่าลืมสิบเก้าเด้อครับพี่น้องสิบเก้า
สิบเก้าโตฝันต่องวด ครับ
ต่องวดเลยครับ
อย่าลืมอย่าถิ่มเนาะ
อย่าลืมอย่าถิ่ม
แม่นครับ
ฝันได้ฝันว่าจังใดน้องเบลฝันเป็นได้เป็นโตเลยบ่ฝันตองวด
สิบเก้าครับ
ก็คือว่าที่ฝันต่องวดว่าได้สิบเก้าน่ะ เว้าหยอก อั่น ความฝันว่า อั่น ไปเยี่ยมหมู่ หมู่ติดโควิด ว่าเจ้าของไปเยี่ยมหมู่ก็เลยเว้าหยอกกับหมู่ว่า อั่น โควิดสิบเก้า
อ๋อน้องเบลก็
ว่าเลขสิออกสิบเก้าอีกบ่
ก็บ่แน่เนาะค่ะ
เว้า เว้าหยอกกัน
อ๋อเว้าหยอกกันเนาะครับเนาะ
แม่นหว่างฝันต่องวดน่ะ
ในฝัน
โอ้นี่ฝันต่องวดเด้อครับพี่น้องสิบเก้าเด้อครับพี่น้องอ่าอย่าลืมครับ
แม่นครับ สิบเก้า ครับ
ฝันต่องวดได้หนึ่งเก้าเนาะค่ะ
แม่นครับ ได้หนึ่งเก้าสิบเก้า ก็ แล้วก็ อั่น ที่ฝันเกี่ยวกับรถนี่สามเทื่อ ตั้งแต่งวดเนี่ย ฝันเกี่ยวกับรถคันเนี้ยสามเทื่อ
อืม
ทะเบียนรถตัวไหนคะ
สี่แปดหกหกนะครับ
อ๋อสี่แปดหกหก
ที่แปดหกหกที่น้องเบลมากลับหัวเป็นหกเก้าเนี่ยเนาะ
แม่นครับ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นตามมาจากอ่าช่องเบิกทรัพย์นาคีเนาะ
ค่ะ
ที่อั่นบอกเบอร์โทรไปเพิ่นก็โทรมาหาเพิ่นก็บอกว่าอ้าวน้องเบลหกหกเนี่ยมันกลับเป็นเก้าได้บ่เป็นหกเก้าได้บ่เพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยว่าเอ้าก็ได้เด้อครับหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันก็ซื้อไว้ก็ได้ผมก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ล่ะหก
ค่ะ
อ๋อครับครับก็เลยมาฝันดีเมื่อคืนนี่ติครับ
เก้า แม่นครับเมื่อคืนนี้ฝันดีก็ถือว่าฝันดีล่ะฝันฝันว่าได้กิน
ฝันดีครับ
แม่นค่ะ
กินจนอิ่มแหม
จน
กินจนอิ่มท้องอิ่มแบบอิ่มคัก
กินเป็นกะละมัง
แม่น
จะได้
กิน
เป็นกะละมังซะเต็ม
ได้ขอเพิ่นอีกเนาะ
แม่นครับกินเบิดสองกะละมังน้อย
ค่ะ
กินเป็นกะละมังลองมึงเสร็จแล้วเนาะ
ครับ
แสดงว่าหกเก้านี่มันเต็มเต็มแล้วตัวนี้
ก็ฝันว่าได้กินเพิ่นก็ว่ามันเลขมันเข้าแล้วล่ะ
ครับได้เข้าแล้ว
ครับ
แต่ก็รอเบิ่งเลขธูปโค้งสุดท้ายนะคะ
แม่นครับก็
ว่ามื้อ
งวดนั้นก็ลงให้อั่นเพิ่นเบิ่งในอั่นในกลุ่มในกลุ่ม LINE เจ้าของนั่นล่ะเขาเจ้าก็ถูกนำหลายอยู่ครับก็มีกลุ่ม LINE ส่งให้เขาเจ้าเบิ่งแต่ว่าอั่นบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายกับของงวดที่แล้ว
อืม
ก็เลยบ่ได้อั่นทางอั่น YouTube ก็เลยบ่ได้รู้อิหยังครับเพิ่น
พอของสุดท้ายบ่ได้มาหรือว่าสิมาแล้วมันติดภารกิจหลายเนาะช่วงนี้
แม่นแม่นครับ
ส่วนมากมื้อหวยออกที่จะมาตามโค้งสุดท้ายมันก็มีหลาย
จุดถูกบ่
จุดธูปครับ
ทางเนาะค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้กำลังรออยู่ครับ
ขึ้นมาตัวหนึ่ง
ท้ายนี่
เลข
เลยตัวน่ะ
บ่ได้หายใจ
หยังเบิกทรัพย์
ขึ้นแล้วบ่ค่ะ
เลย
ว่าแม่นเลขหนึ่งเด้ค่ะ เบิ่งไกลๆแม่นบ่
แต่น้องเบลว่าอยู่นี่เพิ่นหนึ่งกับเจ็ด
อืมเพิ่น
เพิ่น
อาจจะนึ่งมากเลยนะครับ
หนึ่งมาแล้วคัน
ตัวยาวๆ
มาถือเลขกับน้องเบลที่เว้ามาก่อนหน้านี้นี่โอ
อืม นี่ว่าหนึ่งเก้าเด้อน้อ้งเบล
ยจังว่าคันมาหนึ่งเก้านี่น้องเบลเข้าทางเลย
มามาในเก่านี่ก็สิทุ่มเอาอีกหาลอตเตอรี่ไว้อีกเลย
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์สี่หกเก้านี่นะ
ครับผม
หนึ่งหกเก้ามืออันนี้รอบครั้งที่สองนะ
ครับ ครับอันนี้ครั้งที่สอง
หรือว่าโค้งสุดท้าย
สี่สามหกว่ะรอบก่อน
มีบอกค่ะ
อืมนั่นก็
แม่นบ่
เห็นหัวคือเลขเก้า
เอาลุ้นถ้าหนึ่งเก้าเนี่ย
เอารุ่นรุ่นรุ่น
อืม บ่เก้ากับแปดเลยตัวนึง
ครับ
เอารุ่นเลขถูก เอฟ ซี บาทนี่ แต่ว่าฝันตองวดนั่นคือสิบเก้าล่ะ
แล้วก็ซองไหวกับสิบเก้าเมื่อนี้ก็ถือว่าจุดโค้งสุดท้าย
จุดโค้งสุดท้ายจุด
ครับ จุดโค้งสุดท้าย
จุดวันพระก่อนน่ะสี่สามหก
ค่ะ ถือว่าเมื่อนี้เมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นตัวย่ำเนาะ
ครับอย่าลืมทะเบียนรถเนาะ
ครับ อืม
ฝันเกี่ยวกับรถ
สามครั้งแล้ว
สี่แปดหกหก
ที่บนเป็นหยังเป็นหนึ่งบ่
หนึ่งมาแล้ว ลงลงได้
ไป
สองอีหลี
สองหนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้าครับหนึ่งสองเก้าเด้อพี่น้องครับ
เอาก็ตรงอยู่เด้เนาะคันตัด
ตรงเลยครับ
โอ้ยก็ตรงกับมัน
คู่กันนั่น ตรงสิบเก้าอยู่เด้น้องเบลคันเฮาตัดเลนนี่สิเป็น หนึ่งสองสองเก้าหนึ่งเก้าอืม
หนึ่งสองหนึ่งเก้า
เอา
สองเก้า
เอามาแห้งเด้อค่ะวันนี้เลขหนึ่งเก้า มันบ่ชัด
นี้แล้วเนาะค่ะ
หนึ่งเก้าเป็นเลขที่น้องเบลฝันตองวดเนาะ
เพราะฉะนั้นเพิ่นจะย่ำให้ตัวนี้บอกตัวหนึ่งเก้านี่บอกค่ะ ก็บ่แน่เนาะ
เลขเก้าหนึ่งเก้านี่ผมว่าคิดเป็นลาง
อืม
โอ้คิดเป็นลางบ่ครับ
น้องเบลคิดเป็นล่าง
แม่น แต่ว่าเลขทะเบียนรถสิคิดเป็นบน
อ๋อน้องเปียวคิด
หกเก้านี่มาบน
ที่จริงหนึ่งบ่ชัดเท่าสอง นะครับ
มัน
สองนี่ชัด สองกับเก้า
หนึ่งคันเดียวเบิ่งไกลๆเก้า
นี่คือครับสองเก้า
สองเก้าสองหนึ่งมีปะ
หนึ่งเก้าก็มี
อ๋อ
สองหนึ่งก็มี
อืม
มีหมด
แต่ว่าหนึ่งสองบ่มี
แต่สองหนึ่ง
ก็บ่ บ่เป็นหยังมันก็มี
แม่น
สอง
สองหนึ่งอยู่
แม่นครับ
อ๋อในกำลังวันมีสองหนึ่งสองเก้าหนึ่งเก้า
ครับ
เพราะว่าถ้าสองหนึ่งสองเก้าถ้าตัดสองโตเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าสามโตมาตรงๆเลยมันบอน้องเบลขอเบิ้งสามโตนะคะ
แม่นครับ อืม ครับ
สามโตนั่นนะคะ
หนึ่งสอง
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 เก้า
เก้า
เก้าตรงๆเลย
อ่ะ
คือ ผมได้มาจากยาย
สูตรนี้บอกค่ะ
เพิ่นแม่น เพิ่นได้มาแต่โดนแล้ว
ที่ขอทายด้วยบัดนี้
เพิ่นได้มาแต่โดนแล้ว แล้ว เอ่อ บัดยามเพิ่นสิไปซื้อเลขนะเพิ่นมาเบิ่งตรงนี้ก่อนว่าเพิ่น
พี่น้องเบิ่งกันละที่ขอทาย
อืม
สิซื้อตัวใด หรือเพิ่น อั่น ได้มาสองตัว เพิ่นอยากซื้อสามตัว มาเบิ่งหลักสามตัว เพิ่นก็
เบิ่งหลักกำลังวัน
แม่นครับ
โอ้รักนี่ตำรานี่น้องเบลได้มาจากยาย
ครับ
อันนี้เป็นเลขกำลังวันเนาะ
ครับ
หวยออกวันพฤหัส
มันคือครับ
น้องเบลก็จะเบิ้ง
อืมอืม
ครับ
เบิ่งงวดวันพุธดูบางหัน
เมื่อนี้
อืม งวดวันพุธว่างหั้นมีห้าเจ็ดกับเจ็ดเก้า
อื
อืม
ม
เข้าเลย
ว่าอันนี้มันสิเข้าบนเข้าล่าง หรือเข้าทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละแต่เพราะว่าผมก็จดไว้อยู่ว่า
อืม
ออกมื้อนี้เลขออกตัวนี้ เข้าบ่ก็มาเบิ่งเข้า
จ้ะ
เพราะว่ามันมันว่าผมว่าเข้าทุกงวด แต่ว่าเขาเจ้าว่ามันเลขมันเลขมันก็หลายเนาะแต่ว่าเราก็เบิ่งหลักหลักศูนย์หลักหลักศูนย์ก็มีหกหกชุด
เบิ่งรักเอา
หลักหนึ่งก็มีหกชุดจั่งซี้
จ้ะจ้ะ
อืม
คือว่าเราได้เลขมาเรามาเบิ่งเอา
ค่ะคันคันจังในเลขถูกมื้อนี้เลขถูกออกมาหนึ่งสองเก้าเอาน้องเบลเปิงวันพฤหัสเนาะครับ
มันพฤหัสจะมีหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้ามีแล้ว
มีสองหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีสองเก้า
อืม
ก็แสดงว่ามีทั้งสามเลย
ครับ
แล้วสามตัวล่ะคะ
อืม
เลขสามตัวนี่ครับ
หนึ่งสองเก้าตรงเป๊ะ
หนึ่งสองเก้า
ตรงเป๊ะ
ครับ
อืม
งวดที่แล้วมันออกสี่เจ็ดห้าก็เข้า
ตรง
สี่
อืม
เป๊ะคือกัน
เจ็ดห้า
สี่เจ็ด
เป๊ะคือกันอ
มันก็
ห้า
อันหกชุดคือกัน
ืมค่ะเพิ่นมีสูตร
อืม
ครับนี่
อ๋อ
สี่เจ็ดห้า
เห็นชัดบ่ล่ะพี่น้องท้ายคลิปนะครับ เลขธูปก็มีหนึ่งสองเก้านะครับ ซึ่งอยู่ในสมุดที่มนตการเขียนไว้ลอกไว้นะครับ อันเด็กทาง
อ๋อ
เลขบังเอิญรถนะครับ
โทรมาค่ะ
ในส่วนที่เลขธูปกับยุหัน
ค่ะเลขธูปก็ออกมาเป็นที่ชัดเจนแล้วเนาะค่ะโค้งสุดท้ายของน้องเบลนะคะ คือหนึ่งสองเก้าเนาะค่ะเนาะค่ะแอดมินจะขึ้นภาพนิ่งไว้ท้ายคลิปเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้รวยๆถูกหวยรวยเบอร์กันสุผู้สุคนสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ